สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F กันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Saranya จุด เอฟ เอฟ ไอ อ้าววันนี้ไม่ต้องตกใจกันว่าทำไม F มาหน้าเปลือยเนาะก็ F จะมาทำวิดีโอที่เพื่อนๆขอมาค่อนข้างเยอะและขอมานานแล้ว F ก็เพิ่งจะได้แบบมีโอกาสได้ทำก็คือว่า SkinCare ROUTINE นั่นเองก็ทุกคนอยากให้ F อัปเดตว่าชีวิตประจำวันของ F ใช้ SkinCare ROUTINE อะไรในการแบบว่าก่อนนอนบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ F ก็จะบอกว่า SkinCare ROUTINE ของ F ที่ F ใช้ทุกวันเนาะอันนี้ F พูดถึงแค่เฉพาะช่วง บำรุงหน้า ตั้งแต่ช่วงล้าง makeup จนถึงนอนนะ เอฟไม่ได้พูดถึงพวกครีมกันแดดหรืออะไรนะ เพราะว่าเอฟคิดว่าเอฟ ใช้พวกนั้นแหละน้อยค่อนข้างน้อยก็เลยจะไม่พูดแต่ว่าเอฟจะใช้แบบพวกบำรุงหน้าก่อนนอนเอฟค่อนข้างหลาย step นิดนึงเอฟก็จะมาพูดในช่วงนั้นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าว่าเอฟใช้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยอ่ะมาถึงอันนี้เอฟมาแบบหน้าอันนี้คือวันนี้เอฟไม่ได้ไปไหนเอฟก็เลยไม่ได้แต่งหน้าเนาะเดี๋ยวเอฟจะ insert ตอนช่วงเอฟแต่งหน้าและใช้เครื่องสำอางล้างให้ดูแล้วกันแต่วันนี้เอฟจะมาพูดถึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอฟมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ให้ดูแล้วกันถ้าวันไหนเอฟแต่งหน้าแบบแต่งหน้าหนักแต่งหน้าแน่นเอฟจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้คือว่าเป็นของ Watsons เป็น Gentle Eye and Lip Remover ตัวนี้คือมันล้างออกได้ง่ายมากคือแบบมาสคาร่าของ Maybelline น่ะที่เป็นรุ่น waterproof สุดๆอ่ะอันนี้แบบล้างแบบปาดแล้วล้างออกแบบง่ายมากจริงคือเจ้าตัวนี้คือมันดีงามมากจริงอันนี้จำราคาไม่ได้แล้วแต่ตอนเอฟซื้อมาช่วงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แบบว่าราคาเท่าไหร่เอฟจำไม่ได้แล้วจริงแต่ไม่ถึงร้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบแยกชั้นอย่างเงี้ยเวลาใช้ก็เขย่า มันก็จะรวมตัวกันแบบนี้แล้วก็เช็ดออกง่ายมากแต่วันไหนแต่งหน้าแบบน้อยๆไม่ได้อะไรมากมายก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็น Collection Makeup Remover Cleansing Water ตัวนี้อันนี้ได้รางวัลมาที่เคยเหอให้ดูไปแล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเป็นแพ็คคู่ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะก็ดีมากเอฟแต่เอฟชอบเจ้าตัวนี้มากกว่านะแต่มันก็ล้าง Makeup Eye and Lip ได้เหมือนกันนะพอเขาบอกว่าเป็น Remover Waterproof Makeup คือมันล้างของพวกที่เป็นแบบ waterproof ได้แต่ว่าอันนี้มันจะล้างออกง่ายกว่าแต่เอฟค่อนข้างรู้สึกว่าอันเนี้ยมันล้างออกค่อนข้างยากกว่าเจ้าตัวนี้แต่ที่เอฟชอบเอฟจะชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าเอฟเป็นคนที่ชอบแบบว่า เพราะว่าเอฟเป็นคนที่แบบว่าชอบ water มากกว่าอะไรมันๆเพราะเอฟเป็นคนหน้ามันเอฟก็เลยไม่ค่อยชอบใช้อะไรล้างอะไรมันๆแต่ว่าเอฟจะชอบที่เป็นรุ่น water มากกว่าเพราะมันไม่ทำให้หน้ามันเวลาล้างอะไรอย่างนี้เอฟก็เลยชอบนะจ๊ะ ก็คือแบบว่าดีงามมาก ก็คือแบบดีงามมากแล้วเอฟเป็นแบบว่ามัน มันล้างล้างได้ค่อนข้างง่าย ใช่ล้างได้ค่อนข้างง่ายเลยเจ้าตัวนี้ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่า pH Paraben no paraben no phthalates no alcohol no petroleum oil คือมันแบบมันไม่มีสารอะไรเลย คือมันดีมากจริง เจ้าตัวนี้ก็ดีเป็น remover water เป็น waterproof เหมือนกัน แต่เจ้าตัวนี้มันจะล้างออกง่ายกว่าเจ้าตัวนี้ในความรู้สึกของเอฟนะ แต่เอฟชอบเจ้าตัวนี้มากกว่าเพราะมันเป็น water นั่นเองนะ เมื่อเอฟทำอะไรเกี่ยวกับหน้าล้างเมคอัพทุกอย่างออกบนใบหน้าหมดเรียบร้อยแล้วเอฟก็จะมาล้างหน้าให้สะอาด จากที่ใช้ cleansing water หรือว่า eye and lip remover ในการล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกบนใบหน้าหมดจดเรียบร้อยแล้ว เอฟก็จะมาใช้เป็นเจ้าตัวเป็นล้างหน้าของ Neutrogena Deep Cleansing ตัวนี้ อันนี้เป็นไซส์ขนาดเล็ก ที่มันแถมมากับขนาดกลางของเขา ซึ่งเอฟก็เอาขนาดเล็กมาใช้ก่อน อันนี้หาซื้อได้ที่วสันต์ อันนี้เขาเขียนว่ามูลค่า เจ็ดสิบแปด บาทเนาะ เอฟก็จะมาล้างหน้ากัน ก็คือว่าเอฟจะเปิดน้ำก่อน เสร็จแล้วปุ๊บเอฟก็จะ ใช้น้ำเนี่ยล้างหน้า เอาพวกแบบ เมคอัพรีมูเวอร์เหลือที่ติดอยู่บนใบหน้าออกก่อน ล้างออกก่อนเสร็จปุ๊บ แล้วเอฟก็จะเอาเป็นเจ้าโฟมล้างหน้าตัวนี้บีบใส่มือ ประมาณนี้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้แค่นิดเดียวก็โฟมก็ฟองก็เยอะอยู่แล้ว วนแบบนี้แล้วก็จะมาวนวนวนนอกแบบนี้ วนแบบนี้ แต่จะบอกว่าเจ้าโฟมล้างหน้าตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเข้าตามันอาจจะแสบสักเล็กน้อยนะ ก็เอฟก็จะทำการวนล้างแบบนี้ วนล้างแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็ทั่วบริเวณดวงตาแบบนี้ ล้างไปแบบนี้ ให้มันเกิดฟองแล้ว เราก็จะล้างไปเรื่อยๆแบบนี้ ให้ดูว่ามัน ให้เรามีความรู้สึกว่ามันสะอาดจริงๆ แบบให้มันออกแบบจริงๆแบบนี้ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำ เอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างออกปกติ ล้างออกให้สะอาดเลยนะ อย่าให้มันทิ้งอะไรลงบนไว้บนเวรใบหน้า เพราะถ้าทิ้งเอาไว้มันจะอาจอาจเกิดเป็นสิวอุดตันได้ ล้างแบบนี้ให้สะอาดออกหมดจดแบบนี้ ให้ทั่วใบหน้าออกแบบนี้ เราก็จะได้หน้าที่ใสและสะอาดแบบนี้เรียบร้อยแบบนี้ อาจจะเห็นแบบเอ๊ะเป็นคนมีรอยจุดด่างดำอยู่แล้ว ก็คือแบบมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่สิวก็หายไปเยอะแล้ว มันก็จะได้เป็นลักษณะออกมาแบบนี้ น่าสดชื่นมาก จะบอกว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วทำให้หน้าดูแบบนุ่มชุ่มชื่นมาก คือชอบมากจริง แล้วก็แบบถ้าเราแต่งหน้าน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ Eye and Lip หรือว่า Water Cleansing อะไรเลย แค่เจ้าตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถล้างออกหมดจดแล้ว เพราะเขาบอกเป็น Deep Cleansing Deep Cleanser ตัวนี้คือล้างเมคอัพได้อยู่แล้ว ก็มัน work มากเจ้าตัวนี้จริงๆ แบบดีงามมาก เมื่อที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้ไปล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพอออกมาถึงเอฟก็จะใช้เป็นทิชชู่ในการเช็ดหน้าเอฟจะไม่ใช้ผ้าเลยเพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งสกปรกปนอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นทิชชู่คือมันเช็ดครั้งเดียวแล้วมันทิ้งได้เลย ทิชชู่ที่เอฟใช้จะเป็นของวัตสันนั่นเอง ซึ่งมันดีงามมาก คือเอฟเคยแบบที่วัตสันหมดเลยเอฟลองมาเปลี่ยนใจใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่ work มันไม่ปลื้มสำหรับเอฟเลยเอฟจะต้องกลับมาใช้เจ้าตัวนี้ตลอดมันดีตรงที่ว่าแค่แผ่นเดียวเนี่ยเราดึงออกมาแผ่นเดียวเนี่ยแล้วก็ซับลงบนหน้า มันไม่เกิดการยุ่ยเห็นไหมมันไม่เกิดการยุ่ยเลยถึงแม้ว่าแบบจะถูแรงเลยมันไม่เกิดการยุ่ยแต่เคยกลับไปใช้ยี่ห้ออื่นแล้วแค่แบบซับลงไปบนหน้าเปียกๆเงี้ยคือมันยุ่ยขาดเลยคือไม่ชอบเลยคือแบบนี่ซับให้สะอาดแบบนี้ อันนี้มันแล้วแต่ช่วงโปรนะบางทีก็แบบซื้อราคาเต็มชิ้นละไปหนึ่งบาทหรือว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วแต่ราคามันไม่แน่ บางทีก็ยี่สิบเก้าบางทีก็สี่เก้าแล้วแต่ confirm ราคาไม่ได้จริงๆแต่ยังไงไปหาดูซิว่าสันมันคือมันมีโปรบ่อยมาก นี่เราก็จะเช็ดหน้าให้มันแห้งแบบนี้ เมื่อเอฟเช็ดหน้าขั้นตอนนี้เช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเอฟก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เช็ดนั่นเองเป็น Beauty Cottage เป็น Green Tea เป็น Toner Essence นั่นเองเป็นเจ้าตัวนี้ ซึ่งอันนี้เอฟเคยเหอให้ดูไปแล้ว ซึ่งลักษณะมันจะเป็นขวดแบบนี้เห็นไหมก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ลักษณะเป็นแบบนี้เอฟจะใช้กับเป็นสำลีของ Beauty Cottage เป็น Soft Touch ตัวนี้ คือมันแล้วแต่นะจะใช้สำลีของอะไรก็ได้แต่เอฟมีของเจ้าตัวนี้อยู่เอฟก็เลยจะใช้ของเจ้าตัวนี้ซึ่งเหอให้ดูไปแล้วเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่แน่ใจราคาประมาณสามสิบบาทมั้งเออสามสิบบาทมั้งหาซื้อได้ที่ Beauty Cottage และที่เอฟชอบคือเนี่ยมันเป็นสำลีเนี่ย เห็นไหมกันไหมอ่ะมันเป็นสำลีแบบเนี่ยรีดขอบมันเป็นสำลีรีดขอบแบบนี้ คือมันดีงามแล้วก็จะเอาหนึ่งแผ่นนี้แหละ แล้วก็เทเจ้า essence ตัวนี้ลงไป แบบนี้แล้วเอฟก็จะเช็ดให้ทั่วใบหน้า แบบนี้ เผื่อมันยังมีสิ่งสกปรกหรืออะไรอยู่บนใบหน้าอีก ก็เช็ดไปแบบนี้ เช็ดให้หมด คือเจ้าตัวเนี้ยเช็ดรอบดวงตาแล้วไม่แสบ เช็ดได้ นี่ เช็ดได้ เช็ดออกไปให้หมดแบบนี้ นี่ คือสะอาด ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่บนใบหน้าเลยนี่ สะอาดมาก ไม่มีคราบอะไรหลงเหลืออยู่บนใบหน้าเลย เสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าใครแบบยังเช็ดแล้วมันยังมีคราบอะไรอยู่บนก็ใช้อันเนี้ยเช็ดออกให้หมดจดเลยนะ แบบอย่าให้มันหลงเหลืออะไรอยู่บนใบหน้าเลย ก็เช็ดออกให้หมดเลย เมื่อถึงขั้นตอนเจ้าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เอฟก็จะแบบว่าคือเอฟจะทำขั้นตอนพวกเนี้ยคือเอฟจะทำก่อนนอนเลยพอทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บเอฟนอนเลยเอฟจะไม่แบบทำแล้วก็ทิ้งไปอะไรประมาณนี้เอฟจะทำเลยเอฟจะนอนเลย เนาะ เมื่อเอฟใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแบบแบบนี้หมดแล้วรู้สึกว่าหน้านุ่มมากเอฟก็จะใช้เป็นใช้เป็นเจ้าตัวนี้ลงก่อนนอนเลยซองเดียวเลยเป็นเจนนี่สวีทไวท์สเนียลเซรั่มตัวนี้ ถ้าใครติดตามเอฟตั้งแต่แรกๆนะจะเห็นว่าเอฟซื้อแบบมันเยอะมาก อันนี้ซื้อในเซเว่นราคาซองละยี่สิบเก้าบาทปกติเอฟจะบีบใส่หลอดใส่ขวดแต่พักหลังๆเลยขี้เกียจแล้วซื้อมาปุ๊บฉีกแล้วใช้เลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือถ้าใครติดตามเอฟจะเห็นว่าแบบเอฟซื้อใช้เยอะมากเอฟก็จะบีบเจ้าตัวนี้แหละ ลงบนใบหน้า ประมาณแค่นี้ คิดว่ามันทั่วบริเวณใบหน้า ให้มันชุ่มทั่วใบหน้าเลย แล้วก็วนด้วยมืออย่างนี้ แล้วก็ ปอดลงบนใบหน้าอย่างนี้ให้มันชุ่ม นี่แบบนี้ นี่แบบนี้ จะบอกนะคลิปนี้ทั้งคลิปจะเห็นเอฟหน้าสดหน้าโลนหน้าอย่างนี้เลย อย่าตกใจกันเพราะอันนี้แหละคือหน้าสดของเอฟเอง ถ้าเป็นแต่ก่อนใครที่ดูติดตามคลิปเอฟแรกจะเห็นว่าสิวมันเยอะมาก แต่ช่วงนี้แบบไม่มีสิวแล้วดีใจ แต่ยังทิ้งรอยดำอยู่ แต่โอเคไม่เป็นไร มันก็แหละค่อยๆรักษากันไป ถ้าใครที่ดูคลิปเอฟตั้งแต่แรกๆก็เห็นสภาพหน้าเป็นยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วย จะได้มีกำลังใจขึ้นว่า อุ้ยพี่เอฟหน้าดีขึ้นนะ อุ้ยพี่เอฟหน้าแย่กว่าเดิมหรืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยเนาะ ถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆแล้วเห็นว่าสภาพหน้าเอฟเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ไม่อยากมโนไปคนเดียว อ่า นี่นวดให้ทั่วบริเวณใบหน้าแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้ปุ๊บ แล้วขั้นตอนต่อไปของเอฟที่จะทำคือ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนที่เอฟมีสิวมีอะไรค่อนข้างเยอะ เมื่อลงตัวนี้เสร็จแล้ว เอฟจะลงเป็น ยารักษาสิวต่างๆเลยเนี่ย ยารักษาสิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนเซก เอฟจะใช้เป็นแบบว่าเบนเซกทาทั่วหน้าเลย อันนี้เป็นเบนเซก เอ ซี เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าอันนี้ซื้อมานานแล้วจำราคาไม่ได้แล้วจริงๆไงขออภัยด้วยแล้วถ้าเอฟยังไงเอฟ search ราคาหรือรู้อะไรเดี๋ยวเอฟทิ้งไว้ให้แล้วกันเนาะใส่ในคลิปไว้ให้แล้วกัน อันนี้เป็นเบนเซก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้เลย อันนี้เอฟซื้อมาจากโลตัสร้านขายยาที่โลตัสแถวบ้านเอฟเสร็จแล้วเอฟก็จะเอาเป็นดิฟเฟอรีนทาทับลงไป อันนี้เป็นดิฟเฟอรีน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเอาตัวนี้ทาทับลงไปทั่วบริเวณใบหน้า เสร็จแล้วปุ๊บเอฟก็จะเอาเป็นสกาเจลตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยลดจุดด่างดำดีมาก เอฟใช้หมดประมาณสามหลอดแล้ว แต่ช่วงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า มันค่อนข้างจะโอเคแล้วเอฟก็เลยไม่ได้ซื้อใช้เอฟก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ตัวเดียวที่ช่วยลดจุดด่างดำอย่างเดียวเอฟก็ไม่ได้ซื้อเจ้าตัวนี้ใช้แล้วคือหมดไป สามสี่ หลอดแล้วเจ้าตัวเนี้ย มันจะมีในช่วงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็มีราคาประมาณไม่ถึงสองร้อย ร้อยกว่าบาทราคาไม่ถึงสองร้อยคือเจ้า Scar Gel นี้รักษาแบบจุดรอยจุดด่างดำดีมากเพราะว่ามันมีสารส่วนผสมของพวกหอมแดงพวกอะไรพวกนี้ที่ช่วยลดจุดด่างดำพอเอฟเคยอ่านเจอว่าเขาบอกว่าถ้าอยากให้สิวแบบรอยดำหายไวอ่ะให้แบบ คั้น หอมแดงอ่ะแล้วเอาน้ำที่มันออกมาจากหอมแดงอ่ะมาโพกหน้าหรืออะไรพวกเนี้ยพอกหน้าแล้วเหมือนมันจะแบบช่วยลดรอยจุดด่างดำได้แต่ว่าเอฟเป็นคนที่แบบกลัวไงคือไม่กล้าทำตามที่เขาบอกอยากลองไหมคืออยากลองแต่ก็กลัวไงกลัวมันจะผุดขึ้นมากว่าเดิมก็เลยไม่ได้ทำและถ้าเคยเคยทำและเห็นผลไงก็เม้นบอกด้านล่างได้นะ ก็เป็นเจ้า Scar Gel นี้ดีมากเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเอฟมีแบบ รอยแบบเป็นสิวอุดตันหรือสิวอะไรผุดๆคือช่วงแรกเอฟจะมีตรงเนี้ยตอนแรกเอฟมีตรงเนี้ยสองที่แต่ว่าเอฟใช้เจ้าตัวเนี้ยมันดีมากจริงเป็นคินดาเอ็มตัวนี้เอฟซื้อมาหกสิบเก้าบาทตามร้านขายยาทั่วไปอันนี้เอฟใช้หลอดที่สองแล้วคือถ้ามันมีแบบเป็นสิวเล็กๆหรืออะไรผุดขึ้นมาเอาตัวเนี้ยแต้มนะแต้มเฉพาะแบบจุดที่เป็นสิวขึ้นมาหรืออะไรผุดขึ้นมามันหายไวมากอันเนี้ยเอฟแบบสิวแบบตู้มมากเอฟใช้สองวันหายเลยเนี่ยหายไปหมดแล้วเนี่ยหายไปหมดแล้วสิวที่ขึ้นมาเนี่ยหายหมดแล้วคือมันดีมากจริงคินดาเอ็มตัวนี้ดีมากบอกเลยก็เป็นสีเจ้าตัวนี้ที่เอฟจะลงถ้าเป็นแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไอ้สามตัวนี้เอฟไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าหน้าเอฟสิวหายหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้เจ้าสามตัวนี้แล้วจะใช้แบบว่าจะใช้แค่เจ้าตัวนี้ เวลาที่มีสิวปะทุขึ้นมานั่นเองก็แค่นั้น ถ้าวันไหนเอฟเบื่อแบบว่าเอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งคือเป็นเจ้าตัวนี้อันนี้ดีมากจริงเป็น เอ เอช เอ เป็นเจล essence ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยเอฟไปซื้อมาที่ อนุสาวรีย์เขาบอกว่ามันมีขายเฉพาะที่โรงพยาบาลอะไรสักแห่งหนึ่งเอฟจำไม่ได้แล้วมันช่วยลดจุดด่างดำคืออันนี้เอฟใช้ไปอันเดียวอ่ะใช้อันเดียวแล้วเห็นผลคือจุดด่างดำมันลดมากตอนแรกเอฟมีจุดด่างดำเนี่ยดำมากแล้วเอฟใช้อันเนี้ยคู่กับเจ้า Scar Gel ตัวเนี้ยคือมันหายแบบรอยดำแบบหายไปเลยแบบเห็นได้ชัดผลได้ชัดแต่ที่เอฟไม่ซื้อใช้ต่อเพราะว่าเอฟไปซื้อที่อนุใช่ไหมและเอฟไม่ได้เป็นคนกรุงเทพไงเอฟอยู่ปราจีนเอฟจะนั่งรถเที่ยวไปเที่ยวมามันก็ค่ารถมันก็อะไรแบบค่อนข้างจะเปลืองอะไรเงี้ยแล้วอันนี้มันหยุดหลอดที่ละหลอดแบบที่ร้อยกว่าบาทเอฟก็เลยแบบพอหมดครั้งแรกคืออันเนี้ยเขาบอกว่าหนึ่งหลอดอะใช้ได้เดือนนึงแต่เอฟใช้หลอดเนี้ยสามเดือนหน้าเอฟใช้ได้สามเดือนแล้วมันเห็นผลแบบดีมากแล้วพอหยุดใช้มันก็ไม่ได้กลับมามีอะไรเอฟเฟกต์อะไรต่อหน้าเอฟก็เลยไม่ได้กลับไปซื้อใช้ต่อแต่ถ้าใครแบบรู้จักเจ้าตัวนี้หรืออะไรก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูคือมันดีมากจริงขอบอก เมื่อบำรุงหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าวันไหนที่เอฟแบบว่าหน้าโดนแบบยาเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าใครใช้ยารักษาสิวจะรู้ว่าไอ้เจ้าตัวดิฟเฟอรินกับอีกับไอ้เจ้าเบนเซกเนี่ยถ้าใช้ด้วยกันเมื่อไหร่ปุ๊บหน้าจะแห้งและลอกตอนเอฟใช้สองหลอดเนี้ยหน้าแบบแห้งเอฟเป็นคนหน้ามันใช่ไหมแต่อยู่ๆกลับเป็นคนหน้าแห้งแล้วลอกเป็นแผ่นเลยเอฟก็จะหาอะไรที่มันชุ่มชื้นมาบำรุงบนใบหน้าแล้วเอฟก็แบบว่าถ้า เมื่อไหร่ที่เกิดหน้าแห้งจากการใช้เจ้าสองตัวนี้เมื่อไหร่เอฟจะหยุดใช้เจ้าสองตัวนี้ไป เพราะว่าเขาบอกว่าอาจจะใช้เป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็ได้แต่เอฟอยากให้มันหายไวเอฟก็เลยแบบใช้ทุก วันเลย แล้วก็ทำให้หน้าแห้งแล้วลอกมากเอฟก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งเอฟหยุดใช้ไปแล้วเอฟก็จะเป็นการใช้มาร์กหน้านั่นเองคือมาร์กหน้าตัวนี้เป็นของ My Beauty Diary นั่นเองเป็นรุ่น Arbutin Whitening Mask นั่นเอง อันนี้เอฟได้มาจากกล่องที่เอฟได้รางวัลมาจากพี่จุ๊บจิ๊บที่เพจของพี่จิ๊บนั่นเอง ซึ่งมันดีงามมาก อันนี้เอฟมาร์กลงบนใบหน้าแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นเช้ามาค่อยลอกออกเนาะ แต่ใครอยากใช้มาร์กอะไรก็ใช้เลย แต่พอดีเอฟมีอยู่ตัวนี้ พอเอฟเป็นคนไม่ได้ใช้มาร์กแต่เพิ่งจะมาลองใช้มาร์กช่วงแบบหน้าแห้งๆเอฟก็เลยมาใช้มาร์กในการมาร์กหน้าก็โอเคเลย แต่ใครแบบคิดว่ามาร์กตัวไหนดีก็ใช้ตัวนั้นเลย คือมัน แล้วแต่คนเลยเพราะว่ามาร์กทุกสูตรมันก็ไม่ได้เหมาะกับคนทุกสภาพผิว บางคนใช้ดี บางคนใช้แพ้ ก็แล้วแต่แต่ว่าเจ้า My Beauty Diary ตัวเนี้ย เอฟใช้แล้วเอฟไม่แพ้หาซื้อได้ที่วัตสันราคาประมาณแปดสิบเก้าหรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้วหรือหกสิบเก้านี่แหละประมาณนี้เนาะก็ใครหน้าแห้งหรือหน้าแบบอยากให้ชุ่มชื้นก็มาร์กตัวเนี้ยก่อนนอนก็ช่วยได้เนาะ แล้วก็มาในส่วนของอีกอย่างหนึ่งที่เอฟอยากให้หน้าแบบรอยดำหายไปแล้วให้หน้าดูแบบ bright ขึ้น fresh ขึ้นเนี่ยก็จะกินเจ้าตัวนี้ก่อนนอน อันนี้เอฟเพิ่งจะมากินนะต้าแม็ก หลายๆคนคงรู้จักพี่ๆบล็อกเกอร์หลายคนคงรีวิวให้เห็นไปแล้วแหละเจ้ากูต้าแม็กตัวนี้เดี๋ยวเอฟมารีวิวโดยคลิปนี้เลยละกันจะได้ไม่ต้องรีวิวแยกเนาะเอฟก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนะเพราะว่าเอฟเพิ่งกินไปได้สี่วัน อันเนี้ยเอฟซื้อมาสองซองเลยเอฟ เทใส่เป็นซองเดียวเอฟขี้เกียจแกะหลายซองก็ ซองหนึ่งมีเจ็ดเม็ดเอฟซื้อมาสองซองมันในเซเว่นที่บ้านเอฟมันเหลือแค่สองซองพอดีเอฟก็เลยคว้ามาหมดเลยซองละเก้าสิบเก้าบาทก็ ซองนึงมีเจ็ดเม็ดสองซองก็สิบสี่เม็ดกินได้หนึ่งอาทิตย์คือเอฟจะกินช่วงแรกเนี่ยเอฟจะกินก่อนนอนสองเม็ดแต่ถ้าใครแบบว่ากินประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วรู้ว่ามันแบบอยู่ตัวแล้วก็จะเปลี่ยนมากินวันละเม็ดก็ได้ก่อนนอนก็ไม่เป็นไรแต่เอฟอยากให้มันเห็นผลชัดๆอันนี้เอฟก็กินก่อนนอนสองเม็ดอันนี้เอฟกินไปประมาณ สามถึงสี่ วันได้แล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นผลอะไรช่วงนี้เพราะว่าเอฟเพิ่งกินเองแต่มันดีมากจริงคือมัน มีแอลกลูตาไทโอนสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนาะแล้วก็มีค่า G จี เอ็ม พี ด้วยคือปลอดภัยมีแบบว่ามีตัวฮาลาลมีอะไรแบบทดสอบอะไรแบบพวกนี้มาหมดแล้วแล้วข้างหลังเขาก็มีแอลกลูตาไทโอนมี ascorbic acid มี alpha lipoic acid มีสารสกัดจากส้มสารสกัดจากอะไรอะ acerola cherry แล้วก็สารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากเปลือกส้มคือมะเขือเทศเอฟชอบกินอยู่แล้วให้กินเป็นลูกๆเอฟก็กินเอฟชอบกินมากมะเขือเทศสารสกัดจากเมล็ดองุ่นมี zinc amino chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันดีงามมากเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าลักษณะแคปซูลเป็นไงใครที่ดูพี่ๆบล็อกเกอร์หลายคนรีวิวไปแล้วอาจจะรู้แล้วเนาะแต่เพิ่งจะมาลองกินคือเห็นทนกระแสต้านทานของตัวเองไม่ไหวที่เห็นพี่ๆเขารีวิวและเห็นว่ามันถูกและดีด้วยก็เลยไปซื้อมากินข้างในมันจะมีซองกันชื้นอย่างนี้มาให้ด้วยลักษณะเม็ดมันจะเป็นสีแบบว่า อันนี้มันมี สองซองเพราะว่าเอาสองซองใส่รวมกับเป็นซองเดียว ลักษณะเม็ดจะเป็นเม็ดแบบนี้เม็ดเป็นสีชมพูแบบนี้ นี่ สีชมพูแบบนี้เอฟจะกินสองเม็ดก่อนนอนทุกวัน เนาะก็อันนี้เอฟก็กำลังรอผลอยู่ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีเพราะว่าเอฟเพิ่งกินไปแค่สี่วันเองก็เอฟจะลองกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นผลและมีคนทักว่าหน้าใสขึ้นหน้า bright ขึ้นก็แล้วกันเนาะแล้วถ้าผลเป็นยังไงเดี๋ยวเอฟจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเรียกว่าสกินแคร์มันไม่ใช่สกินแคร์หรอกเนาะแต่มันเป็นแบบว่าอยู่รวมอยู่ใน การบำรุงผิวหน้าเอฟก่อนนอนแล้วกันก็เป็นเจ้ากูต้าแม็กตัวนี้นะจ๊ะ บนใบหน้าของเอฟก็หมดไปเอฟใช้แค่นี้จริงๆเอฟพอเอฟจะไม่โบกอะไรหนาไม่โบกอะไรเลยเพราะว่าเป็นคนเป็นสิวง่ายเดี๋ยวมันจะขึ้นเห่อขึ้นมาอีกแล้วที่สำคัญเอฟเป็นคนปากแห้งมากนี่เอฟเป็นคนปากแห้งและปากคล้ำมากเอฟจะบำรุงก่อนนอนด้วยเจ้าสองตัวนี้ทุกครั้งเมื่อเอฟทาอะไรบนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเอฟจะทาเจ้าตัวนี้ก่อนเลย Maybelline Baby Lip ตัวนี้เป็นด็อกเตอร์ ตัวนี้เป็นรุ่นนี้นั่นเองใช้แบบเยินมากแล้วเอฟจะทาเจ้าตัวเนี้ย ก่อนเลยเนี่ยทาเป็นพื้นก่อน เมื่อเอฟทาเป็นพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอฟก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ทาทับลงไปเป็นลิปมันของเภสัชตัวนี้อันนี้เอฟซื้อตลับที่สี่ที่ห้าที่หกหรือที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้มันดีมากจริงเอฟก็จะ ทาลงไปทับลงไป แต่เอฟได้ไปสั่งสีผึ้งแม่เลียบมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ทดลองใช้แบบจริงจังเท่าตัวนี้เพราะอันนี้เอฟใช้ไปแล้วประมาณห้าหกหลอดเอ้ยห้าหกตลับเอฟหาซื้อแบบหลอดหาซื้อไม่ได้แถวบ้านเนี่ยว่าอยากได้แบบหลอดมากเลย แต่แบบ อันนี้เอฟใช้มานานแต่สีผึ้งแม่เลียบเอฟเพิ่งซื้อมาไงยังไม่ได้ทดลองใช้อะไรมากมายเดี๋ยวก็จะสลับใช้กับเจ้าตัวนี้แล้วกันก็เลยอันนั้นยังไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยจะไม่เอามาพูดถึงแต่ว่าอันนี้เอฟใช้ประจำจริงก็จะมาพูดถึงเป็นสองตัวนี้บำรุงปากก่อนนอนแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะก็นี่แหละคือ skincare routine ของเอฟทั้งหมดที่เอฟใช้ทุกวันบำรุงบนใบหน้าก่อนนอนที่ทุกคนแบบขอมาว่าอยากได้ skincare routine ว่าเอฟใช้อะไรบ้างก็มีประมาณนี้แหละก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละ skincare routine ของเอฟทั้งหมดที่ใช้ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยไม่ได้มีของ high-end ไม่ได้มีอะไรเลยคือ เอฟเป็นคนที่ชอบใช้อะไรบนใบหน้าให้มันน้อยที่สุดเพราะเอฟเป็นคน หน้ามัน ย้ำเอฟเป็นคนหน้ามันสิวขึ้นง่ายแต่ก่อนใครดูคลิปแรกๆเห็นแล้วว่าเป็นคนสิวเยอะมากจากการแพ้คลอรีนตอนไปช่วงไปฝึกงานเพิ่งรักษาหายแบบนี้แล้วก็ทิ้งรอยดำแบบนี้กำลังรักษาอยู่ก็ รู้สึกปลื้มปริ่มปลื้มใจที่รักษาได้หายไปถึงขั้นนี้แล้วเหลือแต่รอยดำแต่สิวไม่มีแล้วปลื้มปริ่มปลื้มใจมากก็ จะรักษาต่อไปให้รอยดำมันหายไปมากกว่านี้แต่อันนี้ก็หายไปเยอะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าใครเห็นหน้าเอฟตั้งแต่แรกๆแล้วเป็นยังไงก็ช่วยเม้นบอกด้วยละกันเนาะถึงความเปลี่ยนแปลงว่ามันดีหรือมันไม่ดียังไงก็ช่วยเม้นบอกกันด้วยละกันเนาะก็วันนี้ก็เอฟก็คงไว้แค่นี้ก็คืออันนี้ก็ดึกมากแล้วเอฟก็คงจะบำรุงหน้าเสร็จก็คงจะไปนอนแล้วอันนี้ก็อยู่ชุดนอนเตรียมนอนหัวเหอแบบว่า คลิปนี้คงจะแบบว่าหน้าสดแบบนี้ก็ขออภัยด้วยละกันเพราะว่าการมาทำ skincare routine ก็ต้องมาใช้ให้ดูจริงๆหน้าต้องสดจริงๆแบบนี้จะได้ดูว่าหน้าที่แท้จริงของเอฟ ที่ไม่มี makeup แล้วมันเป็นยังไงใครบอกหน้าเนียนหน้าเนียนพี่เอฟหน้าเนียนจังเลย makeup ล้วนๆจ้ะเนี่ยหน้าสดพี่เป็นแบบนี้เลยก็ ขอฝากด้วยละกันกับคลิปนี้ skincare routine ที่ทุกคนขอมานานมากเลยเพิ่งได้ทำเพิ่งได้มีเวลาจริงๆยังไงก็ขออภัยด้วยละกันยังไงวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันยังไงก็ขอฝากช่องช่องนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยค่ะนะช่องทางไหนสามารถให้พูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ด้านล่างให้เลย พร้อมกับ ถ้าเอฟรู้ราคาเดี๋ยวจะ ทำเป็นแบบว่าตัววิ่งและพร้อมกับราคาให้เนาะว่าอะไรราคาเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องแบบว่ามีคนมาวอลแวร์หรือมาถามกันเนาะก็อันไหนไม่รู้ราคาจริงก็ขออภัยด้วยละกันเนาะจะพยายามหาให้ได้มากที่สุดละกันสำหรับราคายังไงคืนนี้ขอไว้แค่นี้ก่อน Good night ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะจ๊ะหลับฝันดีวันนี้เอฟไปแค่นี้แล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย